สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ยายไฝค่ะบ่พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะยายไฝค่ายากกลับบ้านไปเบิ่งยายเฒ่าที่ป่วยเนาะค่ะก็เลยบ่ค่อยได้อัปคลิปปานใดมื้อนี้หมอลำเสียงวิหคนะคะเล่นอยู่ที่บ้านโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งหม้องนี้เป็นเทื่อที่สามแล้วที่เรามีโอกาสได้มาทำการแสดงค่ะพี่น้อง บ้านโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางด้านหลังเวทีเนาะพี่น้อง เวทีอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะเอาคือไปอยู่ใต้ท้องรถจังซั่นฮะนี่
บ่มีหม่องอยู่แม่
เฮาได้มาเฮาเคยมาแล้วเดะเนาะแม่พูนเนาะ
มาตะกี้กบสามสานั่นเฮาไปซ่องอยู่หั่น
นั่น เออ ไปกินไปกิน
เออบ่มีผัก
ตำยายเพิ่งอยู่หั่น
บ่มีผัก
เออ
อันปลูกผักจังซี่
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เฮามาปีแรก
ชีวิตศิลปินเบิ่งดูค่ะอยู่จั่งใดก็อยู่ได้อยู่ใต้ท้องรถคักๆแน่ๆนี่เด้พี่น้อง อยู่นำรถนำลาอยู่นำวัดนำธาตุซั่นตั่วหมอลำเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะทางหน้าเวทีว่าเป็นจั่งใดสวัสดีพระเอกป๋องค่ะพระเอกป๋องเบิ่งเบิ่งแผนก costume กำลังเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้องแผนก costume กำลังเสียบขนกำลังบรรจงความสวยงามนะคะเฮ็ดงานตะเวนเฮ็ดงานตะกอนหมู่คือแผนก costume ครับพี่น้องพุ่นน่ะโอ๊ยขนสมาสีงามกะดอกกะเดี้ยถ้าเรียงกันซ้ายไล่อยู่พุ่นน่ะพี่น้องสมาเฮ็ดดีแท้สวัสดีค่ะน้องจอยพุ่นน่ะแต่ละหัวแต่ละชุดครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูหน้าเวทีกันค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์ของทีมงานหมอลำนะคะพุ่นเต็นท์ยายไฝเห็นตารางสมๆตั้งอยู่พุ่นค่ะ เต็นท์ยายไฝ สวัสดีพระเอกไซมอนค่ะ น้องไซมอนปกรณ์พระเอกลูกครึ่งค่ะ หลังเวทีของเราก็น้องๆยังยังไม่เข้ามาน้องๆนอนอยู่ศาลาวัดศาลาหลังเดียวกันกับแม่ไฝพุ่นล่ะค่ะผู้ตื่นแล้วก็เข้ามาผู้บ่ทันได้ตื่นก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเวทีกันค่ะพี่น้องเทื่อที่สามแล้วที่เฮามาแสดงบ้านโคกศรีค่ะแอนแอนแอนมาดูบรรยากาศหน้าเวทีวันนี้จ้าอยู่ข้างๆวัดค่ะพี่น้องวัดโพชัยโคกศรีบ้านโคกศรีอำเภอยางตลาดนะคะเป็นงานการกุศลซึ่งเพิ่นจำหน่ายบัตรแข็งนะคะล่วงหน้าไว้หลายพอสมควรแล้วนะคะพี่น้องหมอลำเสียงวิหคมาปีเวทีพญานาคกับปีแรกค่ะฤดูกาลแรกกับฤดูกาลเวทีพญานาคคือปีที่สองเนาะค่ะเนาะอ่าหลังจากนั้นก็ว่างเว้นไปในช่วงโรคระบาดค่ะพี่น้องกลับมาอีกเทื่อนึงก็เป็นปีที่สี่แล้วเนาะค่ะ สถานที่ตรงนี้เวทีใหญ่ของเรามาตั้งรอบนี้คือรอบที่สามแล้วนะคะพี่น้องบ้านโคกสี มาเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคกันหลายๆเด้อพี่น้อง นะคะสถานที่ของเฮาเนาะอยู่ข้างๆวัด พ่อค้าพ่อค้าแม่ขายก็ขายของอยู่ข้างนอกค่ะ ขายของอยู่ข้างนอก แม่นอยู่ค่ะ <laughs> มาแตาบ้านใดน้อแม่ โอ้ เมื่อคืนก็ไปงานพระธาตุนาดูนมื้อนี้ก็มาบ้านโคกศรีอีก โอ้จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ยังค่ะ เออเพิ่นพักผ่อนอยู่ เอฟ ซี พ่อจ๋าพะนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานของอยู่ของกินค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบัดที่นี่พี่น้องอันนี้คืออยู่หน้างานค่ะของขายหลายหลายพุ่นน่ะพี่น้อง ของขายหลายแนวอยู่แนวกินหลายค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นแมลงทอด ขายดิบขายดีนะคะ สวัสดีพี่น้องแมลงทอดส้มตำ นอนอยู่เบิดมือเขาก็จำได้ว่าพี่ก้อนเนี่ยก็มา
แมนค่ะปีก้อนนี่ก็มาลงนี่แหละค่ะเสียงวิหคแต่ว่าปีนี้เป็นเด้อนายะค่ะ
เออ <laughs>
วิกแตกค่ะ
สาธุ
มือแรงวิกแตก
แม่ค้าไก่ขายดีๆเด้อค่ะ
จ้าสาธุ
สุรานนั่นล่ะ
บัตรแข็งพันใบแล้วค่ะ
จ้า เพื่อบรรยากาศ
เสียงวิหคมาแห้งปีนี้
อันนี้กาแฟโบราณ แม่นอีหลีบ่ล่ะ
แม่เห็นต้องมาขึ้นพระธาตุลาดู
เออคนหลายคักหลายแน่
คนมักพอลูก
จ้า เอาทักทายพี่น้องข้างนอกพาพี่น้องไปเบิ่งร้านค้าแล้วบัดนี้ยายไฟก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย